สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัทนาจันดา
ดิฉันนางสาวมณิชามายาเก่า
ดิฉันนางสาว Sasithorn ทาสี
วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการหาจุดศูนย์กลางมวลของไม้แขวนเสื้อ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องมีดังนี้ หนึ่ง ไม้แขวนเสื้อ สอง ไม้บรรทัด สาม น็อต สี่ เชือก ห้า เมจิก และ หก ท่อแป๊บ ขั้นตอนแรก เราจะนำเชือกไปผูกไว้กับน็อตและนำไปแขวนไว้ที่ท่อแป๊บ
เออ ตรงนั้นแหละ โอ้ยมัน
ขั้นตอนที่สอง เราจะนำปากกาเมจิกหรือลิควิดมามาร์กจุดไว้ให้ครบทั้งสามด้านดังภาพ ขั้นตอนที่สี่ เราจะนำเชือกไปผูกไว้ตรงจุดที่เรามาร์ก และเชือกทั้งสามเส้นจะต้องไขว้กัน ขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำไม้แขวนเสื้อที่ได้มาวางไว้บนท่อแป๊บ เพียงเท่านี้เราก็สามารถหาจุดศูนย์กลางมวลของไม้แขวนเสื้อได้แล้วค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ